นะ เดี๋ยวเว้น แบนได้อยู่
So you wanna play with magic
เฮ้ โชว์ skin
จะได้
อะไรอ่ะ
รีวิว skin
เออ
รีวิว
บันไคนทักใครบันได
มาน่า รีวิวกับมาน่า
รีวิวว่าลิปสติกแต่พิมพ์ไม่ตุกติกมันชื่ออะไรออม
อยู่ตาลิปติก
อ๋อแล้วแบบเซตเอา skin เสี่ยวด้วยอะแล้วกูคือกูแข่งกูเล่นไปกูสู้เลยไม่ได้เพราะกูแข่งอยู่
ไอ้สัส นี่แน่ เฮ้ย
<laughs>
แล้วบอกว่า
ไม่มันตีสดกับกูที่มี อันนี้ไง Little Tempo ไง
สดเนี่ยเหรอ
สดเลยพี่ก็ว้ายเตงมันจะจั่วนะครับ กลับบ้านดีกว่า เซต teleport แล้วนะ
มันเฮ้ยมานาเม็ด
จันนาบอกมานาเม็ด
อะไรอ่ะ
ตอนที่พี่จะเล่นยูมิ jungle โอเคเฮ้ยป่าทำไรอะ ลึกไม่ได้จ้ะป่ามันกำลังเล็งที่จะเย็ดฉันอยู่ซึ่งฉันแบบก็กลัวที่จะโดนเย็ดเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้กลัวมากแต่ก็อยากอยู่
นี่ไง ตายอยู่ล่าง
เตงยาครับเบฟ
ป่าขึ้นบนนะพี่
เฮ้ยก็ไม่บอกเกือบไปแล้วเฮีย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาไหมล่ะกลิ้งมาแมงกิ้งขี้
แมงกุจี
พอแล้วพอแล้วเอาเหรอ
ได้เอาเลย
แมงกิ้งขี้ระวังนะคะ แมงกิ้งขี้ระวังค่ะ
อุ้ยสวยมาก
แมงกิ้งขี้ แมงกิ้ง
เอา
ตายคู่
แมงกิ้งขี้
<laughs> เดี๋ยว
เลือดแล้วก็ไม่สะท้อนเลย
พี่อุตส่าห์มาช่วยแมงกิ้งขี้แมงกิ้งขี้ทำอย่างนี้ได้ไง
ดูเลือดมาหลัง
ก็เลยไม่ได้เพราะกลางแข็งอยู่ใช่ เอาว่าเดี๋ยวกิฟอยู่เอาแล้วเอาแล้วอัพสองนำแคร์เพื่อแล้วไงต่อฮิวจ้ะเอาตัวหลังก่อนไหมมันเอ้ยคือเป็นอะไรคืออาร์ตี้มึงต้อง double kill แล้ว มึงต้อง double kill แล้วจังหวะนี้มึงระวังหอกหอกเจ็บมากหอก ทีนึง
อีเหี้ยคีปมันบัง skill กู สัตว์เอ้ย
กำลังไป
skill มันหมดแล้วโอ้
เอ๊ะ
วิ่งเร็วจังมาวิ่งเร็วกว่าอ้ว
ไม่โอชนค่ะ
มันมีเกิบแล้วค่ะ
เมื่อกี้โอชนเอ้ยโอดูด้วยว่ากูอยู่ไหนโอ
<laughs> ตายเลือดเลือดละ
โอ้หมาจะรอขวดหีกันนะ โอ้
มันมาแล้วนะมันเอาจริงนะน่ะ ยังไง ยังไง นี่ไม่แคร์ไม่
แค่หน่อยเยโอ พูดก็พูดเถอะ แกคิดว่าแกให้เลนฉันคิวฉันจะแบกแกได้ใช่ไหมเนี่ย
ได้ มั่นใจ 3-1แบกได้ Can you say up on
Can you stay up all night ติงแน่ทั้งคืนได้ไหม
me
หมาอยู่ข้างบนเฮีย โอ้พี่ว่าพี่อยู่ได้สู้ได้แล้วผมลงมาแล้ว
อยู่ได้วะ
เพราะว่าถ้าโอมามันจะไปมากกว่านี้ โยอันนาปะปลักกันนะกันบันกันนะกิมิซัมพลแคนนะพลแคนนะเคนนะกันนะกิมิซัม
โอ้ยน้อง
มันคือแมงอะไรพิมพ์ไปเลยแมงกิ้งขี้ แต่ก็รู้เองมันคืออะไร
แมงกุจี
แกฟาร์มบ้างไหมเยโอแกไปฟาร์มบ้างไหม
เดี๋ยว
<laughs> แกจะเอาอีกแล้วหรอมันไม่มีแฝดทั้งคู่
รอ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 เฮ้ยกิ้งมาเร็ว ลมลมเอยลมเจ้าผ่านพัด
ฆ่ามัน
เออแล้วแอซิดอยู่ไหน
ฆ่ามันเอาอีก เอาอีกได้อีก มายึดกู
หมาอยู่ล่างสุดตรงกลางเมื่อกี้วิ่งผ่านหนูไป
ว่าหมา
ไอสัตว์
สาวจ๋าดูหมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด
มีอะไร
ต้องมาอยู่
อุ้ย
นี่
เออ
เห็นไหมแบกได้4-1แล้ว
เออ
เอ้ยมึงดูเลือดกูกูก็แทบกระอักเลือดเหมือนกันค่ะ หมาได้โปรดอย่าวิ่งขึ้นมาเด็ดขาด
แต่
มา
มาอยู่ล่างแล้ว
มันเพิ่งอยู่ล่าง
มันมาอยู่ล่างค่ะ
ไม่รู้กูกลับมาละเพื่อความปลอดภัยของ
มันล่างสุดอุ้ย
กัด
เม็ดแตดกู
มันวิ่งผ่านหน้าเป๊ปไปด้วยแทนที่มันจะวิ่งมาฆ่าเป๊ปก่อนแล้วค่อยไปหาพี่มันวิ่งผ่านหน้าเป๊ปไปเลย
มันมากัดหัวกูก่อนค่ะ <laughs> เมื่อกี้
ใช่จริงๆมันวิ่งผ่านลงล่างไปเลย
ชนะแบบงงๆชนะแบบ <laughs> กูก็งง
<laughs>
ไม่รู้จะหัวเราะอะไรขนาดนั้นน่ะ
สติหลุดแล้วพี่แจ็ค พี่แจ็คเขาสติหลุดแล้วพี่เพียตี้
สตินะไม่งั้นคุณจะเป็นบ้าจริงนะ
สอดกองความตายดีนะครับที่6ก่อนจริงครับ <laughs> เพราะเคยคิดมาแล้วไง โอ้เดี๋ยวช่วยเลนอื่นเลยนะโอ้เลนพี่ is okay
ได้
กูได้ตังค์นะ
แต่ไม่ใช่
ไปใหม่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรงกลางเขาเย็ดกัน
เอออุ้ย <laughs> เจ็บจัง
มึงเพนทิออนมันจะเย็ดรูมึงนะ
เอ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ฟาร์มบ้างเหอะ
เอาเลยเอาเลยเอาตัวนี้ก็ได้เอาตัวนี้ก็ได้ เอาอีกเอาอีกโอ
มานี่ มาไหนมานี่
โอโอ
ไม่ได้ละ โอ้ฟาร์มแล้วโอ้ก็เลยไปแกง
โอเค
ฟาร์มคอมหนึ่งแล้วไปแกง
ตอนนี้หลุมตามช่ำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ยหมา เออหนีหนีต้องหนีไหม
เฮ้ยมาเร็วพูดลมพูดลม
แล้วอีหมาคือมาอีกแล้วอ่ะ
ได้แล้ว
<laughs> เป็นไรอะ
โดนเยอะหรอ
กูก็ดิกขาไง อะไรก็ไม่รู้อ่ะมาอีกแล้วอ่ะ
กลางกลางกลางพี่มาพี่มาพี่มามาอันนี้มานี่มานี่
เฮ้ยเฮ้ยเป๊ปมันยังมีอันตินะมันมีอันตินะ เฮ้ยจิ้มไม่โดน นี่อย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์
มีคนมามีคนมา อย่าทำเป๊ปนะเป๊ประวังมันระวังมัน นี่แน
ระวัง
่
ระวังระวังระวัง
นี่แน่มันจะไอ้นั่นน่ะมันจะไอ้นั่น
ระวัง
เออมันจะไอ้นั่นน่ะ
เออ โอเคมันใจนั่นแล้วมันก็เท่าไหร่นะพี่
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่นน่ะ
เออ
มันอีกกี่วิอะพี่
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
นี่ไงมันใจนั่น
เอ๊ะ มันจะไอ้นี่แหละ
แมงกิ้งขี้ไปแล้วครับ
มันใจนั่น
เลยไป
มันจะไอ้นั่นว้าย
ปีด
เฮ้ยมึงไอ้เพนติ
ไม่ใช่นั้น
แล้วมันก็
ออนไปออมไปแล้ว
มันก็ไอ้นี่
สัตว์
<laughs>
มันแฟดใส่กูในหน้าหีมันใจนั่น เออเออเอ้ยนี่แน่นี่แน่แล้วไง
ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
ไม่รู้ใครไม่รู้จัก ปิดพัดลมนี่หนาวหนาวมากเพชรเพิ่งเปิดพัดลมมันร้อนอะไรขนาดนั้นที่หนาวมากเลยนะ
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
เออแล้วมันจะไอ้นี่ อะเจ็บตรงนั้นนะจับตรงนี้เนี่ย
ใช่จะนาเล่นมิดได้ไหม <laughs> ไม่ได้ มันเคลียร์คลิปยากถ้าเล่นบนนะได้อยู่สมัยก่อนมันไม่มีแฟดนะอีนั่นน่ะ
อุ้ย เอ้า เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น
อีเพนน่ะอีเพนที่ออนไม่มี เก่งอะไรพี่อย่าไปชมมันอีโง่นั่นน่ะ
อุ้ย ไม่ทัน
เอาลิฟต์ได้นะเดี๋ยวพี่ช่วย
เดี๋ยวมันจะไอ้นั่น กุ้งสองตัวพอไหม
ไม่พอ
เดี๋ยวโอฟาร์มก่อนเพราะว่า CS
ได้เดี๋ยวพี่ไปช่วยลิฟต์เนี่ยมา
แปลกๆละ นิดนึงนะ
เอ้ยป่าอยู่บูรู
มึงแทงไหมมึงแทงกูจิ้มนะกูจิ้มนะจิ้มนะน้อง แยกล่างไปตีบ้าน แล้วก็กลับ พี่ช่วยได้โอ้พี่เมียนติ
มีเสียงเลย
เฮ้ยกลางกำลังไปเมียนตินิ่งไว้หยุดแอบเราไม่แอบหรอเราไม่แอบหรอ มึงทำเฮียอะไรกับกูไอ้สัตว์
เฮ้ยถอยมาก่อนเลือดค่ะ มานาก็บอกมี
มาแล้วโอ้พี่มาระวังมันยกระวังมันยก อย่าทำว้ายเมนโยเน พี่แบกได้เชื่อพี่
ใช่ไหมแบกได้
เห็นไหมล่ะ
โอ้โอ้โอ้ปล่อยเลนที่ให้ ทุกพักนึงอ่ะ
พี่มันมา
เฮ้ย
กลับไป
กูมาไหนมาแล้วไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวสู้
อย่ามากัดอย่ามากัด
ถอนแล้วยกแล้วลาด
เออ
เดี๋ยวพี่แบกเอง
เครื่องจะฟาร์มเลย
เฮ้ยลากเข้าไปลากเข้าไปในรู
ได้อยู่ได้อยู่
พี่แบกเองโอ้จัดไป
ได้โอ้มั่นใจ
มั่นใจในตัวพี่นะ เกมอื่นๆที่แล้วมาพี่ตายเยอะไม่ต้องตกใจ
โอ้เชื่อ
แต่เกมนี้พี่ตัวแม่สุดๆอ่ะพี่บอกเลย
<laughs> ถึงแม้จะเล่นตัวท่อ
กลับบ้านก่อนได้ของละ
ผิดแต่ว่าไปกลาง
มันมาแล้วอ่ะมันมาแล้วอ่ะ
เฮ้ย
ไม่แคร์นะ
กำลังไปรับกำลังไปรับแห
มันมา
โอ้
ม
แล้วอ่ะ
ยามันจะยกพี่โอ้ยาโอ้ขอร้องล่ะ
ไม่ใช่โอ้ค่ะจันนาค่ะ
ป่าล่าง ออกเมใจยังครับได้มันจะได้เกียร์ฮาร์สติให้ดูหน่อยเธอซื้อ skin ให้เราดีเราไม่มีตังค์ แต่ว่าเรามีตังค์ซื้อไอคอน เราไม่มีตังค์ซื้อ
นั่นดิ
โอ้อย่านะพี่โอในหัวโอ้พี่รู้คิดอะไรอยู่ไปฟาร์มก่อน
<laughs>
พี่แบกได้ก็จริงแต่โอต้องฟาร์ม โอหาที่ปล่อยลิฟต์ก็ได้
ไปเลยตรงนี้
มันอยากเล่นกันเนาะ
เฮ้ย
หมาล่างหมาล่าง
เอามันไม่ดันนะ
ก็คีบไง
กำลังไปกำลังไปกูกำลังไป
คีบมันมาพอดีไงไปดันหน่อยก่อนเฮ้ยบังกร
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวพี่จัดการเอง กูจะไม่ให้เซตเข้าคลิปเลยจ้ะเดี๋ยวจะจัดการเอง
นี่
อุ้ยโคตรสวย
สวย
ขอบคุณ ค่ะ
I put it down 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 มันจะมามันจะมามันจะ stop
เป็นครั้งแรกที่กูเล่นโยเนะกดเขาในบ้านขนาดนี้ ว้าย
พี่
กูเป็นครั้งแรกที่กู
เรียรู้เรียรู้
เรียนรู้แกจะเข้าไปเลย
ขอบคุณมากตันนา
อย่าทำโอ้นะ โอ้เป็นไงบ้างอุ้ยมึงถึกจังวะ
อุ้ยว้า
โอ้พี่ฟันพี่ฟันพี่กระแทกรู
เกือบโดน
เฮ้ย มันง่ายเกินไปป่ะเนี่ยโอ้
เอ๊ะมาได้กินหีโอ พี่กินกีมันออก
ไม่ใช่จ้าเขาเรียกว่ากลิ่นเต่าค่ะนั้นน่ะ
มาช่วยหน่อยโอ
แต่มี teleport อยู่รอแป๊บ
แป๊บนึงพี่ไม่ว่างแป๊บนึงฟาร์มก่อน
เอ๊ะ
โอ้น่ารักจังเพราะว่าโอ้อยากโดนเย็ดค่ะ teleport 10 วิอะกำลังไป มันจะแฟดเข้า โอ๊ย
มึง
มา กูมาอยู่
เป๊ปช่วยด้วย มันโดดมาแล้ว
กำลังไปหมากัดมากัดพี่อาร์ตี้พี่อาร์กี้กัดกับอาร์กี้
โอ้
เรียกที่ เรียกเต้หนูบอกเลยหนูวิ่งไปหนูก็ไม่ทันอยู่ดีค่ะ
กำลังไปพี่อุ้ยโอ้ my god
ไอ้เหี้ยมันโดดไกลมากอะ จากนี้มานี้มึง
ยั่วไหมล่ะโอ้พี่ยั่วยังพี่ยั่วได้ยัง
จากนี้มาเนี้ย
ดูอะไรอ่ะเอาอีกเอาอีกได้อีก
เอาอีกเหรอไปเอาอีกก็ไป
เอาดิเอาดิไปดิไปดิไปดิ
กำลังไป
ไปดิไปดิมานามันหมดแล้วมึง
ไปกลิ้งพี่กำลังไปค่ะ พี่จะลง
เฮ้ยโดนแถว
อย่าทำนะ
เก่งเหรอเก่งเหรอไอ้สัส
มากลัวไม่กลัวไม่กลัวเรามันยกเยโอหมัดตรงเยโอ นี่
ยิงกันเอง
อีสัตว์ตอแหลสุดๆ
sniper สุด
เอ้ยบ้านตีขี้ยะป้อมเป็นไรเปล่ากูแค่เข้าไปในระยะมึงจะตีกูทำไม เฮ้ยเป๊ปโดนแต่เป๊ปเชิด
กำลังไปกำลังไปเอา
ๆเลือดอะไรอะโดนบ๊อบตี
เออ
เอออะไรอ่ะจะฆ่ากูเหรอยากว่ะ เอาตรงๆป่ะหนูโดนแก๊งมาสี่รอบแล้วอะโดยเฉพาะร่างอะร่างมันลอยมาหาหนูกับป่า
เอ๊ะ
คุณละแคบมาละแคบตัวครับ เป็นไงล่ะ อยู่นี้เมนอยู่นี่ค่ะเป็นไงเอ่ย อย่ายอมนะขอร้องยังไม่ได้เล่นเลย
ติ๊กตอก
เฮ้ยเฮ้ยเพเทออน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 
อย่ายอมอย่าเพิ่งยอมนะไหวล่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่เล่น
เอาดิเอาดิเอาดิอย่าไปกลัวนะ
แต่พี่มาเซน
มันอติไปแล้วอะ
พี่อาร์ตี้
เฮ้ยมันเอาอีกแล้วมันโดดใส่กูอีกแล้ว
เออตาย
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เออมันโดดใส่กูอีกแล้วอ่ะ
ไว้มา
พี่โอโอ้กิ๊กอะไรขนาดนั้น
อะไรกัน
สักตัวโอ้สักตัวโอ้
โอ้ทำอะไร
โอ้เห็นไหมล่ะโอ
เฮ้ยมันยอมแล้วมึง
เฮ้ย้ยอมแล้ว
ย กูได้รีวิวแล้ว
16 คิวเลยเหรอเออ12คิวเลยเหรอ
เอ้ยมัน2 ล้านเลยนะหมา2 ล้านเลยนะมาตาเลีย